6 อันดับค่าตัวของนักเตะที่สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก โย่สวัสดีแฟนหงส์ทุกคนครับ นี่คือ livergool รู้ข่าวหงส์อยู่กับผมปาล์ม livergool ครับ และตอนนี้นะครับเป็นกระแสอย่างมากเลยสำหรับการมาของดาร์วินนูเยส กระแสในเรื่องของอะไรบ้าง กระแสในเรื่องของการที่จะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงระหว่างนูเยสกับฮาแลนด์ และอะไรอีก แน่นอนครับ เรื่องของค่าตัวที่ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเป็นสถิติของสโมสรเลย กับค่าตัว 85.4 ล้านปอนด์เรามาดูกันครับว่า 6 อันดับค่าตัวสูงที่สุดในนักเตะของพรีเมียร์ลีกมีใครกันบ้าง ไล่มาจากซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ เป็นคนที่ทำสถิติไว้สูงที่สุด นั่นคือแจ็คกิลลิตนะครับ ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ 2 ครับ คือโรเมลูลูกากูครับ ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาสู่เชลซีด้วยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 3 ครับ คือพอล ป็อกบา ย้ายจากยูเวนตุสมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 93.25 ล้านปอนด์ และอันดับที่ 4 ก็ยังเป็นลูกากู แต่ย้ายจากเอเวอร์ตันไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 90 ล้านปอนด์ อันดับที่ 5 ครับ ดาร์วินนูเยส ย้ายจากเบนฟิก้ามาลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 6 เป็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่คือ 6 อันดับแข้งมูลค่าสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ หลายคนถามว่า อ้าว แล้วฮาแลนด์ล่ะ ฮาแลนด์เนี่ย ค่าตัวเขานะครับอยู่ที่ 62 ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะ อันนี้คือค่า free agent หรือว่าค่าต้องให้คุณพ่อนู่นนั่นนี่เขาไม่ได้เอามารวมกันนะครับ เขาคิดจากการที่แมนซิจ่ายให้ดอร์ทมุนด์ เท่านั้นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ liverpool แฟนหงส์ด้วยนะครับ ทั้งแฟนเพจ YouTube IG TikTok เข้าไปไลค์กันเลย โย่